Why are we always looking for more?
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมช่องตัวร้าย Channel อีกแล้วนะครับเราอยู่กับนาคายูฟาจีเซีย6 EP ที่ 2 ครับผมมา
เริ่มการวางเดิมพัน
ทุน26,000 จากไปเขย่าไฮโลไทยมาได้มา26,000ต่อบาคาร่าเลยคุณผู้ชมนี่แหละคือว่าจุดอันตรายมากได้แล้วไม่ยอมหยุดไม่ยอมเลิกคุณผู้ชมมา
ขอให้คุณโชคดีค่ะ ยังเหลือเวลาอีก10 วินาที ต้องรีบวางเดิมพันนะคะ
ใส่ไปครับผมเปิดแรกเน้นๆไปก่อนที่ 5,000 ครับผมฝั่ง Banker ครับผมจัดไป เอาลุ้นดูหน่อยครับผมจะหมูหรือจะจ๋าครับผม
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
บาคาร่าผมก็ค่อนข้างจะปิดรูปปิดอะไรให้มันมิดชิดหน่อยนะท่านผู้ชมนะการพนันเป็นสิ่งไม่ดีเหมือนเดิมครับผม <laughs> ไม่แนะนำให้ทำตามเท่านั้นท่านผู้ชมนะจัดไปครับผม ก็ส่วนมากบาคาร่าจะปิดมิดชิดกว่าเกมอื่นนะเพราะว่ามันจะบินเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
Banker 7 แต้ม Player 2 แต้ม
มาดิ 30,000ครับผม
Banker ชนะ
สุดจัดครับผมโอ้ยประหลัดบอกอีกแล้วมา
เริ่มการวางเดิมพัน ขอให้พี่ชนะรอบแรกเลยนะคะ
มันก็มาเป๊ะอยู่ท่านผู้ชมนะดูดิ เสมอเสมอนะเอ้ยไพ่คู่เขาไปทีผมไพ่คู่ลง1ครั้ง
ยังเหลือเวลาอีก 10 วินาที
ลง2 ครั้งไปครับผมอ่ะ ตามแดงไหล 3ดูดิแดงเนี่ยต้นเกมชมจะมีไหล3อยู่เสมออยู่ไอ้ไพ่คู่อยู่หัวแล้วก็ลงมา2ครั้งตามไป
โอกาสชนะไม่รอใครนะคะ สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ครับผม อย่าเพิ่งไปเปลี่ยนครับผม ก็เท่ากับเราทุน 3,000 นะผู้ชมเพราะว่าเราไปได้ไฮโลไทยมา 3,000 เนาะมาต่อยอดเลยเป็น EP 2เลยครับผม หลังจากเปิดป้าปุงมาโดนเอ้ยเรียบร้อยหน้ามืดครับผม
Banker 2แต้ม
วูบไปเลยผู้ชม
Player 7 แต้ม
เอ้าไม่เป็นไรครับผมกำไรยังมีอยู่ครับผมเยอะ
Player ชนะ
กำไรมีเยอะครับผม
เริ่มการวางเดิมพัน พี่เลี้ยงเหล้าหนูหน่อย
ขอแบบถนัดสักบ้างหนึ่งใหญ่ๆผู้ชมมันจะหนีเลยเหมือนกันเลยผู้ชมก็เล่นนานยิ่งห้อยนานยิ่งไม่ดีนะบอกไว้ก่อนบาคาร่าห้อยนานไม่ดีนะ
ยังเหลือเวลาอีก 10 วินาที รางวัลชนะรอคนอยู่นะคะ
ไม่เหมือนสล็อตนะผู้ชมนะ อ้าวใจสู้ไปแดงครับผมมันน่าจะมาช่วงจังหวะสลับนะ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
สลับไปน้องพี่ สลับไปสลับไป เฮ้ยขอบปะเฮ้ยมันน่าสวยเกินเอ้ามันตัดแต้มครับผมมันต่ำ <laughs> ยังไง เอ้าเราหลังบ้าน โอ้โหเสมอว่ะ
Banker 2แต้ม
โอ้โหเสมอผู้ชม
Player 2แต้ม
มันจะมารูปแบบยังไงวะเนี่ย
เสมอ
3-2 โอ้โหเอาลุ้นขึ้นแถวใหม่ผู้ชม
เริ่มการวางเดิมพัน เทพแห่งความโชคดีอยู่ข้างๆตัวคุณนะคะ
ลุ้นขึ้นแถวใหม่กันครับผมเขาไพ่ซ้ายมือเหมือนเดิม จัดไปแดงครับผม
ยังเหลือเวลาอีก10 วินาที
จัดไปตอนนี้มันเป็นน้ำเงิน3แดง1 นะเขาไพ่ซ้ายมือผู้ชมนะอันนี้เราก็นวดแดงไปให้มันขึ้นไปเป็นคู่ผู้ชม
รางวัลชนะรอคนอยู่นะคะ
step เดิมนี่แหละคือว่าเราจะจอบร้อยแค่ไม้นี้ไม้เดียวผู้ชมที่ว่าสามารถจะจอบร้อยได้นะ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
เพราะว่ามันเป็นไม้ที่ขึ้นแถวใหม่มันค่อนข้างจะไม่อันตรายเท่าไหร่ อันตรายก็2 3 5ผู้ชมเหมือนเดิมครับผม หน้าอะไรเอาหน้า6ครับผม ยังไงเรียบร้อยโดนจ้าโดนเอา
Banker 6 แต้ม Player 5แต้ม
มาครับผม 33,000
Banker ชนะ
ยืนกำไรอีกแล้วคุณผู้ชมบวกมาเพิ่มอีก โอ้โหบวกมาเพิ่มอีกเยอะนะ
เริ่มการวางเดิมพัน
เท่าไหร่วะ6 7 8 9 10 1 2 3 4โอ้ยกำไร
ขอให้คุณโชคดีค่ะ
7-8 พันนะเพิ่มมาอีก 8,000 โอ้โหแม่งไพ่หมดคุณผู้ชม
ยังเหลือเวลาอีก10 วินาที
ว่าจะไม่ใส่ก็จำเป็นจะต้องใส่แล้วแหละคุณผู้ชมผมว่าจะพักนะไม้นี้ใส่ไปครับผมแดงไปต่อครับผมเน้นๆไปไม้สุดท้าย
ต้องรีบวางเดิมพันนะคะ
อ้าวดูหน่อยดิเป็นยังไงครับผม
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
3,000คุณผู้ชมเป็นไม้สุดท้ายจะรอดหรือไม่รอดถึงไม่รอดเราก็กำไรอยู่ดีครับผม หน้าอะไรเอ่ยเฮ้ยมันตัดแต้มมัน1แต้มเรา2แต้มยังไงหลังบ้านเอามัน2แต้มเราหลังบ้านเรียบร้อยเอาเรียก เอมาทั้งคู่ก็
Banker 3 แต้ม
3-2ครับผมกินมาอีก 5,800 เรียบร้อย
Player 2 แต้ม Banker ชนะ
นิ่มๆไปครับผมสรุป EP ที่2เราได้มาเพิ่มอีก 10,000ครับผมเป็น 36,000ผู้ชมสรุปไพ่หมดไม่ต้องไปเล่นแล้วผู้ชมมาเล่นจากไปได้ไฮโลมาตามบาคาร่าก็ใจบั่นๆเหมือนกันนะบอกตรงนะบั่นๆกันนะก็เอาแล้วผู้ชมหนีเลยครับผมนะครับเนาะ ก็สำหรับ UFAG456 นะผู้ชมนะก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในเกมต่อไปดีกว่านะครับเนาะไปกันครับไปสวัสดีครับ